นี่นะคะเห็ดที่พาไปแกงพี่น้องนี่แหละเห็ดขอน เห็ดขอนปลูกแบบ
ปลูกเองปลูกเอง
บานๆ ปลูกแบบบานๆเฮา
ปลูกก็ค้อนมะม่วง้
โอ สุดยอดเลยว่ะ
เพาะเองปลูกเอง
จ้าเอ๋คนปลูกนี่ค่ะคนเพาะเห็ด
สวัสดีค่ะ
พี่สาวของ Surada channel นะคะแม่แอนนิตา
จ้า อันหอยกับมากิน <laughs> หอยกับมากินนะ
โอ้คืองามค่ะแถบเบื้องนี้พี่น้องพี่น้อง
เนี่ยตั้งแต่
พี่น้องปองพี่น้องปองปาย
มาเก็บ มือมืออื่นแกงแกงไปวัดบุญกฐินค่ะ
ไม่ยังลูก นี่เราก็จะแกงหน่อไม้นะคะ นี่ อันนี้คือน้ำ ยานางก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หน่อไม้เราก็จะทุบๆนะคะ หน่อไม้นี่คือต้มสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำยานางสุกแล้วเรียบร้อยเราก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ลูกโดด พี่น้อง อันนี้นางหวานนะพี่น้อง ผักนางหวาน หน้าตาก็จะเหมือนทุ่งเหมือนนี่แหละ วันนี้จะใส่ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแทนข้าวเบือเนาะ ผู้ใดชอบเหนียวเหนียวก็ใส่หลายพี่น้องนี่ค่ะ นี่ ถ้าใส่แบบข้าวคั่วอันนี้ข้าวคั่วใส่ลาบเลยนะคะ มันจะหอมพี่น้องมันจะหอมนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่นะแกงหน่อไม้ แกงเปิดแกงหยังก็ว่าไปพี่น้อง น้ำปลาร้าแม่หน่อย นี่ใส่ลงไป ไม่ต้องขี้ถี่นะคะใส่ลงไปสองทัพพีใหญ่ๆนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะทุกคน สี่ขวดร้อยจ้าพี่น้องจ๋า ชูรสพี่น้อง มัก นัวใส่หลายมัก อ่าหน่อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายพี่น้องตามที่เราตามที่บอกนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาชิมใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่ นี่นะคะ อืมพี่น้องนี่ อืม นี่นี่นี่ ทุบเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำเขาน้ำเขาเบื่ออรัวแล้วพี่น้อง นี่นะคะ เห็ดพี่น้อง เห็ดหยังล่ะ เห็ดขอนบักม่วง อันนี้เห็ดขอนบักม่วง พี่สาวปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกขึ้นยังละเพาะเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้ย เห็ดนี่ไม่สุกยากนะจ๊ะ ใส่เห็ดเข้าไป ก็ต้องปิดฝายากพี่น้อง เห็ดบ่มีเลือดพี่น้อง สุกแป๊บเดียว อู้ยเป็นน่าแซ่บหลาย ปลาแดกแม่น้อยจัดไปนะคะ แม่น้อยสาวสวยพี่น้องจ๋า สนใจติดต่อนะคะ บอกแล้วก็บอกอีกพี่น้องจ๋า โอเค เห็ดสุกแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดสุกแล้ว นี่พี่น้อง มื้อนี้จะใส่อะไรคะ ใส่หยังก่อน ใส่ผักอีตูใส่หยังก็ใส่พร้อมกันคือเก่าล่ะ นี่ แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลย ก็ต้องรอรี เดี๋ยวมันสิเหลือง อุ้ย หอม สามบานสี่บาน โอ้ย อันนี้อันใบผักอีตูมัน มันฉ่ำนิดนึงแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอน มาได้จ้าพี่น้อง มากินนำกัน อืมสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy Simple ปจามี มามุมใหม่พี่น้อง มามุมใหม่ แจว มันหลีอยู่พี่พี่น้อง แจว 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 เห็นจังไหนจังสิเห็น Today I I have a bamboo curry, curry bamboo and chili paste, chili paste. แจ่วแมงดา แจ่วแมงดาใส่มันโจมบ่ได้พี่น้อง ถ้วยหมดอยู่ในพุ่น แจ่วแมง แจ่วน้ำปลาแมงดา แล้วก็ใส่บักเขือเทศ บักพริกหัวหอม เอาเข้าไป เอาเข้าไปคั่ว เอาเข้าไปปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมัน จะกินหยัง พัดลมเห็ดพ่อเขา ฮะพี่น้อง ใส่อันนี้น้ำจ้ะน้ำหวาน อืม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดมันก็เลยเป็นเดี๋ยวแจงเดี๋ยวมืดพี่น้อง เห็ดขอน หน่อไม้ ทุบเอาไปน้อง ครับ แจ่วก็สิใส่ ปลาแดกแม่หน่อยคือเก่าจ้ะปลาร้าแม่หน่อย ผักขา ทุบต้นโคโลเคเล ครับ ลูกโดดหน่อย อ่อนดีดี ตุยตุย ปูนเข้มพี่น้อง สี่โมงแลงก็สิมาพ้อกันเนาะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเว้นนำกัน ตะปุตะปิ ตะมูตะมี เนี่ย พัดลมทอหลาย เศร้าหอนแล้ว แซ่บตัวละทุบๆเอา ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ ที่มาให้กำลังใจติดตาม Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Love to see you again. Love to see you. Stay safe, my friend. Bye bye.